ครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้พา Vigo นะครับ Vigo ตัว Prerunner นะครับ ได้ชุดยกเจ็ดบวกหนึ่งของเรา handmade ครับผมนะครับ พาดูที่รอบๆตัวรถกันสักก่อนนะครับเอาละครับ เอาแดดก็ร้อนแต่ไม่เป็นไรครับ นายแบบของเราก็บอกว่า อ่า ยังยังไหวนะ เอาพูดดิไหวนะ เอาเว้ย ชุดยกเจ็ดนิ้วเป็นยังไงบ้างครับ แข็งแรง super super แข็งแรงครับ อ่า เอาเอาดูดูดู ดูที่รอบๆตัวรถกันครับเพื่อนๆ วันนี้ที่ Handmade Off Road แดดร้อนนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่อ่าคันนี้สวยจัดนะครับ ถือว่าสวยจัด อ่า ก็อดไม่ได้ที่จะทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ดูที่รอบๆตัวรถก่อนนะครับ เอาละอ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูช่วงล่างกันเลยนะ เดี๋ยวไปหลบที่ร่มก่อน เข้าร่มเข้าร่ม อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ตัวชุด drop นี้เป็นชุด drop ของ handmade ครับผม ตัวเลขลงเจ็ดนิ้วเต็มเลยนี่ครับ งานสร้างของเราเหล็กมีความหนา แล้วก็ให้ความแข็งแรงที่มั่นใจได้นะฮะพอมาต่อถูกล็อก ล็อกดังมั่นใจนะครับ feeling การขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ drop กันโครงหน้าแล้วก็ฝากตัวยึดค้ำชุด drop ไปด้วยนะครับ ปีกนก Handmade Off Road ครับผมนะครับ เน้นความสวยงามนะครับ แข็งแรงด้วยครับ สปริงเป็น Iron Man โช้คเป็น Profender ปรับ แปด ระดับครับนะครับ ชุดหลังหนึ่งนะครับ คาน drop หลังนะครับนะฮะชุดอ่าคานหลังนะครับผมอ่าเก็บความเรียบร้อยบันไดเป็นเสริม handmade นะครับอ่าชุดไซเรียวก็ทำนะครับนะครับโป่งเป็นของอ่าโป่งเป็นของสารยาครับผมอืมกันชนนะฮะปากนกแก้วนะก็ลองเป็นเจ็ดนิ้วเต็มครับโช้คเป็นปรับแปดระดับ เอาเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาขอบคุณครับเลยฮะขอบคุณครับเลย